สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำนายดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ การทำนายดวงของชาวราศีมังกรนี้ เป็นการทำนายภาพรวมเท่านั้นนะคะ เราฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ขออย่าได้หลงเชื่องมงายกัน อย่าให้ดวงมาเหนือชีวิตเรา ดวงดีไม่ดียังไงเราก็ยังต้องลงมือทำนะคะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรมีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ เป็นราศีธาตุดิน เป็นดินที่มีพลังงานสูงนะคะ หนักแน่น รักแผ่นดินเกิด มั่นคงในตัวเองสูง ค่อนข้างจะเปลี่ยนอะไรยากนะคะ เป็นคนที่เครียด ซีเรียส แล้วก็จริงจัง เวลาเรียนรู้อะไรก็คือจะตั้งใจจริงจังมาก ข่าวดีของชาวราศีมังกรนะคะ ชีวิตช่วงนี้จะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นพิเศษ มีความมั่นคงดีนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกหลายปี โดยเฉพาะคนที่เกิดวันจันทร์ วันพุธกลางคืน หรือวันอาทิตย์ก็ดีนะคะ อังคารก็เด่นนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ก็คือจะเด่นน้อยที่สุด ดาวเสาร์นะคะ เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีของตัวเอง คนราศีมังกรนับจากนี้ 2 ปีไปนะคะ ให้เร่งสร้างฐานะนะคะ ความมั่นคงจะได้รับความแข็งแรง เจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี ไม่มีใครมาทำร้ายคุณได้นะคะ ใครคิดจะมาเอาอะไรจากคุณไปไม่ได้ เว้นแต่คุณจะยินยอมให้ไปเอง เป็นช่วงที่เร่งสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ให้เต็มที่จนสุดความสามารถนะคะ ชีวิตช่วงนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะดูวุ่นวายนิดนึงนะคะ เพราะว่าจากอิทธิพลของดาว3ดวง กุมภาพันธ์นี้มีสารพัดเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องวุ่นวายมากกว่าเรื่องสบายสบาย ดาวที่มายุ่งนะคะ เป็นทั้งดาวมรณะ อริและก็วินาศเลย ช่วงนี้จะติดขัดอุปสรรค อยู่เฉยๆก็มีคนเกลียดนะคะ อยู่เฉยๆก็ป่วยได้ ช่วงนี้มีโอกาสก็ให้ไปถวายยารักษาโรค พวกยากล้ามเนื้อกระดูกนะคะ เพื่อเสริมบารมีให้กับตัวเอง หรือจะขนดินเข้าวัดเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ทำหลังคาสร้างเมรุจะได้บุญใหญ่นะคะ เพราะว่าดวงเหมาะกับเรื่องนี้มากนะคะ จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง การเงินของชาวราศีมังกรนะคะ ตกอยู่ในตำแหน่งปุตตะเป็นนิจ ทั้งปีเลยก็จะมีความสุ่มเสี่ยง หากไปลงทุนเพิ่มเติม ได้ผลตอบแทนไม่คุ้มกับที่เสี่ยง ถ้าพื้นดวงไม่มีโชคนะคะ ก็ให้ระมัดระวัง ส่วนใครมีโชคดีก็ต้องลองดูนะคะ ใครไม่มีโชคเนี่ยให้เอาเงินเนี่ยไปลงทุนในธุรกิจใหม่ๆจะดีกว่านะคะ การเงินเล็งเจอดาวพระเกตใครทำอาชีพพิเศษอยู่นะคะ ให้ทำแบบที่ขยายตัวต่อไปจากอาชีพเราได้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ใครที่ทำร้านกาแฟอยู่นะคะ ก็อาจจะทำพวก คั่วกาแฟไปด้วย หรือปลูกกาแฟไปด้วยนะคะ หรือเอากากกาแฟไปขายต่อ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นการต่อยอดจากอาชีพของเราเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ดาวคนรักเดือนนี้ก็คือไม่ได้เสียหายอะไรมาก เนื่องจากดาวของเรานี่ยังแข็งแรง แต่ว่าอาจจะไปกดดันคู่ครองนิดนึงนะคะ สร้างความอึดอัดใจให้กับคู่ครอง ดวงดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอย่าใช้อารมณ์รุนแรง จะสร้างผลร้ายมากกว่าผลดีนะคะ ส่วนใครโสดมีคนเข้ามามากกว่า1คน ใครคบอยู่นะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นคนรักได้ คนโสดบางคนก็มีคนเข้ามาแบบไม่ถูกใจเราหงุดหงิดใจมากกว่านะคะ การงานของชาวราศีมังกรนะคะ ก็จะมีงานเข้าบ้างนะคะ ใครทำงานอยู่ประจำนะคะ งานก็จะเยอะวุ่นวายไม่ได้ดังใจ ส่วนใครทำงานส่วนตัวก็จะมีงานเต็มไม้เต็มมือนะคะ มีอะไรให้ทำแบบเหน็ดเหนื่อยเลยค่ะ เพราะว่างานที่ทำเนี่ยไม่ได้เงินเพิ่มนะคะ ถ้าทำงานให้ใส่อารมณ์ดนตรีศิลปะพวกนี้เข้าไปด้วยนะคะ ชีวิตการงานก็จะก้าวหน้ามากๆเลยนะคะ ในการทำนายดวงเป็นการทำนายเพียงภาพรวมของชาวราศีมังกรเท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะดวงดีมากน้อยต้องขึ้นอยู่กับดาวจรของแต่ละท่านด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟัง หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ